ก่อนที่จะไปรับชมคลิปผมจะมาแนะนำแหล่งเติมเกมนะครับ ใครที่อยากเติมแบบคุ้มๆก็มาเติมได้ที่ Richman Shop ร้านนี้ก็ให้บริการมานานแล้วนะครับ เชื่อถือได้ราคาถูกเติมไวปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ มีผู้ติดตามในไลน์มากกว่า สี่หมื่น คน ใครที่จะเติมเกมก็ให้ไปที่ไลน์แล้วพิมพ์ว่า แอท richman shop อย่าลืมใส่แอดด้วยนะครับ ตามที่ผมขึ้นให้ไว้ทางหน้าจอเลย ก็จะมีแอดมินบริการตั้งแต่ แปดโมงเช้าถึงเที่ยงคืนเลยนะ ใครที่ใช้โปรเติม สอง เท่าในเกมไปแล้ว ก็สามารถมาใช้โปรแถม สอง เท่าสำหรับการเติมครั้งแรกผ่าน Richman Shop ได้นะครับ เพราะว่าโปรแถม สอง เท่าของ Richman Shop จะแยกจาก double ในเกมครับ ผมจะให้ดูเทียบกันในเกมกับโปรที่เหมือนกันแลกซื้อ สองร้อยสิบ เงินในเกมจะอยู่ที่ หนึ่งพันห้าสิบ บาท แต่ถ้าเติมผ่าน Richman Shop จะเหลือแค่ เก้าร้อยห้าสิบห้า บาทเท่านั้นเองสำหรับการซื้อครั้งแรกก็จะแถม สอง เท่าเหมือนกัน ส่วนการซื้อครั้งต่อไป Richman Shop จะแถมโบนัส สิบเปอร์เซ็นต์ ให้ทุกแพ็กเกจเลยนะครับ ใครที่อยากซื้อถูกกว่าและยังได้เงินในเกมเยอะกว่าก็มาเติมเกมผ่าน Richman Shop ครับ นอกจากเกม One Punch Man แล้ว ร้านนี้ก็ยังมีบริการเติมเกมอื่นๆอีกเพียบ ไม่ว่าจะเป็น พับ จี Mobile Ragnarok Call of Duty อาร์ โอ วี Dragon Raja Rohan M Goddess of Genesis Mu Origin สอง และในอนาคตก็จะมีเกมอื่นๆทยอยเข้ามาเรื่อยๆครับ แล้วถ้าบอกว่ามาจากช่อง Artistic Gamer ก็จะได้ราคาพิเศษด้วยนะครับ สวัสดีครับก็พบผม Artistic Gamer นะครับ วันนี้ผมมารีวิวตัวละคร คลาส N นะครับสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับว่าตัวไหนมันน่าปั้นนะครับ หรือสำหรับผู้เล่นเก่านะครับที่อยากแปลกต้องแตกต่าง เพราะว่าคลาสนี้แทบจะไม่มีคนเอาไปเล่นกันเลยนะครับ รวมทั้งผู้เล่นใหม่ด้วยนะครับ เพราะว่ามีตัวเลือกอย่างคลาส R คลาส เอส อาร์ ให้เล่นนะครับ เยอะแยะมากมายเต็มไปหมดเลย แล้วผมเอามารีวิวเพื่ออะไรนะครับ ก็เห็นว่าไม่มีใครรีวิวเลยนะครับ แล้วก็ไม่มีใครสนใจพวกมันด้วย ผมก็เลยเอามารีวิวนะครับ แล้วพอผมลองเอามาเล่นดูนะครับ ผมก็สังเกตได้ว่ามันมีอยู่ สาม ตัวนะครับที่ค่อนข้างเก่งนะครับ มันมี skill ulti ที่สร้างสถานะบทขยี้ซึ่งคลาส N ตัวอื่นๆไม่มีเลยนะครับ จะเป็นการโจมตีธรรมดาที่ไม่สร้างสถานะอะไรเลยทั้งสิ้นครับ แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งครับ ก็เป็นตัวผมทองตัวนี้เลย ก็จะตีธรรมดาติดบทขยี้เลยนะครับ โดยคลาส N ก็จะมีอยู่ สาม กลุ่มนะครับ ที่มี สาม ตัวก็คือเผ่าน่านฟ้า เผ่าทะเลลึก แล้วก็กลุ่มพาราไดซ์ครับ กลุ่มแรกก็จะเป็นเผ่าน่านฟ้านะครับ ที่เป็นสายพลังโดยกลุ่มของมันก็จะมี passive ที่เหมือนกันหมดเลยทุกตัวนะครับ passive ของเผ่าน่านฟ้านะครับ หลังเคลื่อนไหวจะมีโอกาส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะทำการไล่ตี สูงสุด สอง ครั้งต่อรอบ ซึ่งโอกาสของมันค่อนข้างจะน้อยมากๆเลยนะครับ ส่วนรูปแบบการโจมตีของ ulti ของมันนะครับ ก็จะมีอยู่ สาม รูปแบบก็คือแบบแนวตั้งแนวนอนแล้วก็แบบเดี่ยวครับ โดยรูปแบบการโจมตีนี้ก็เหมือนกันทั้ง สาม กลุ่มเลยนะครับ ส่วนกลุ่มต่อไปจะเป็นกลุ่มของพาราไดซ์นะครับ ที่มี passive ที่จับคู่กันทั้งหมด สาม ตัวครับ passive ของมันจะจับคู่ หนึ่ง ไป สอง สอง ไป สาม แล้ว สาม กลับมา หนึ่ง ใหม่นะครับ ถ้าจะให้ passive ทำงานทั้ง สาม ตัวก็ต้องใส่มัน สาม ตัวลงไปในสนามครับ เมื่อมันมีคู่ครับ มันจะทำให้ damage เพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ โดย passive ก็เหมือนกับของทะเลลึกเปียบเลยนะครับ เหมือนกันเป๊ะเลยนะครับ จับคู่กัน สาม ตัว แต่กลุ่มของทะเลลึกจะพิเศษกว่าตรงที่ ulti มันนะครับ มีบทขยี้แถมมาด้วยนะ โดยโอกาสที่จะติดสถานะบทขยี้ก็ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับซึ่งพึ่งพาได้แน่นอน ซึ่งทั้ง สาม ตัวนะครับก็เป็นสายต่อสู้หมดเลยเราก็ขาดสามสายเลยนะครับก็คือเทคนิคพลังแล้วก็อุปกรณ์นะครับแล้วก็ยังขาดตัวที่เป็นคอยนะครับซึ่งคลาส N ไม่มีแน่นอนนะครับเราก็จะไปหาตัวอื่นๆแทนถือว่าใส่ให้มันเป็นพิเศษแล้วกัน เดี๋ยวเราก็จะไปดูกันดีกว่าว่าเราสามารถจัดทีมรูปแบบไหนได้บ้างนะครับสามตัวหน้าก็จะเปลี่ยนเป็นเผ่าทะเลลึกนะครับสายต่อสู้ทั้งหมดเลย ตัวกลางผมจะใส่เป็นปลาหมึกตัวสีชมพูนะครับซึ่งมันจะโจมตีเป็นแนวตั้ง เพราะส่วนมากบอสจะอยู่ตรงกลางด้านหลังนะครับก็เอาไว้เจาะบอสนั่นเอง อุปกรณ์นะครับควรจะใส่อะไรตัวสีฟ้านะครับก็จะโจมตีเป็นแนวนอน สาม ตัวหน้าก็ควรจะใส่เป็นเซตนักดาบครับส่วนตัวสีเหลืองนะครับมันมี ulti โจมตีใส่เป้าหมายรายเดี่ยว ก็จะใส่เป็นเซตสายฟ้านะครับที่จะเพิ่ม damage ให้กับเป้าหมายหลัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ยิง damage ศัตรูในแนวตั้งนะครับส่วนตัวสีชมพูนะครับจะโจมตีเป็นแนวตั้งนะผมก็ใส่เป็นเซตนักรบเพิ่มพลังโจมตี สิบเปอร์เซ็นต์ ทีมแรกที่ผมจะจัดนะครับจะใช้ core หลักเป็น G-Not จะให้ G-Not ตีธรรมดาเฉยๆนะครับก็จะใช้แค่เอฟเฟกต์ขั้นสูงที่จะเพิ่มพลังโจมตีให้กับทีม สิบเปอร์เซ็นต์ ครับส่วนคลาส N ที่ผมจะเอามาเสริมนะครับก็จะเป็นมนุษย์ธาตุที่เป็นสายพลังแล้วก็มนุษย์กบนะครับที่เป็นสายอุปกรณ์ passive ผมมันจะเหมือนของกลุ่มทะเลลึกเลยนะครับเมื่อมันมีคู่หูอยู่ในทีมมันจะเพิ่ม damage ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สรุปทั้ง ห้า ตัวที่ผมเลือกมานะครับก็เป็นสายเพิ่มพลังโจมตีหมดเลยก็มาเอามา combo กันได้ครับอุปกรณ์ที่จะใส่สำหรับหอยทากนะครับก็จะเป็นเซตนักรบที่เพิ่มพลังโจมตี สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะว่ามัน ulti โจมตีใส่เป้าหมายรายเดี่ยวนะครับมนุษย์กบผมจะใส่เป็นมาเฟียนะครับเพราะว่ามันเป็นตัวโจมตีหลังที่พลังงานไม่ถึงมันแน่นอนก็เป็นเพิ่มพลังโจมตีธรรมดาให้มันแทนนะครับ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ผมก็เปิดด้วยตัวสีฟ้านะครับที่โจมตีในแนวนอน damage ก็อยู่ที่เกือบ สามหมื่น เลยนะครับตัวนี้ก็อัพเป็น สอง ดาวเรียบร้อยแล้วนะครับส่วนตัวสีชมพูกับตัวสีเหลืองยังไม่อัพนะครับ passive ยังไม่ทำงานเนาะสำหรับเศษของคลาส R กับคลาส N นะครับมันเป็นแบบสุ่มมันก็เลยหาได้ค่อนข้างยากนะครับผมก็เลยอัพไม่ได้นะเพราะผมเอาไปอัพ Moving Rider เล่นหมดแล้วนะครับเพราะผมจะมารีวิว Moving Rider ห้า ดาวครับผมก็เล่นเป็นสายเสริมพลังโจมตีนะครับซึ่ง ulti ก็ใช้ได้แค่ครั้งเดียวเองไม่มีใคร buff ให้กับ G-Not เลยนะครับแล้วผมก็ไม่ใช้ ulti ของ G-Not ด้วยเพื่อโชว์ศักยภาพของคลาส N นะครับตอนนี้ตัวหน้าของศัตรูก็ตายไปหนึ่งตัวแล้วนะครับผมก็จะเลือกใช้ ulti ของสีชมพูกับสีเหลืองแทนสีเหลืองนี่ตี สองหมื่นหกพัน เลยนะครับถือว่าแรงนะค่อนข้างแรงเลยเพราะว่ามันเลเวลหนึ่งเท่านั้นเองนะครับตอนนี้แถวหน้าของศัตรูสามตัวก็ตายไปแล้วนะครับแล้วเดี๋ยวแถวหน้าเราก็จะตายตามไปด้วยนะครับเพราะว่ามันจะใช้ ulti ใส่เราแล้วฝั่งนู้นก็ใช้แบบผสมนะครับก็มีปลาหมึกคลาส เอส อาร์ มาด้วยนะครับก็ใช้แบบผสมก็ดีกว่าคลาส N หมดเลยแบบนี้อยู่แล้วครับแต่สุดท้ายก็ชนะนะครับเดี๋ยวผมก็จะรีให้มันเร็วขึ้นนะครับถึงมันจะตีสายพลังเราสามตัวหน้าไปหมดแล้วนะครับแต่แถวหลังเราก็เป็นสายพลังเหมือนกันนะครับก็ตีแรงเหมือนกันไอ้สองตัวนี้ก็อัพสองดาวแล้วนะครับแต่ตีเบากว่าปลาหมึกอีกนะอาจจะเป็นเพราะว่าศัตรูไม่ติดบทขยี้ก็ได้นะกบใส่มาเฟียนะครับแต่ดันใช้ ulti ทุกรอบเลยนะครับก็คำนวณผิดนะครับเดี๋ยวไว้จะใส่นักรบแทนนะครับตานี้ผมก็จะเปลี่ยน core หลักเป็นดรจีนัทแทนนะครับแต่ตัวทีมยังเหมือนเดิมหมดเลยนะแต่ตานี้ผมก็จะใช้ความสามารถของดรจีนัททั้งหมดเลยนะครับทั้งเอฟเฟกต์ขั้นสูงเอฟเฟกต์ขั้นต่ำแล้วก็ ulti ของจีนัทนะครับซึ่งผลที่ได้ก็แตกต่างกันนิดหน่อยนะครับก็คือแถวหน้าเรารอดหนึ่งตัวนั่นเองครับ รอบนี้ก็ตีศัตรูตายตั้งแต่ turn แรกเลยนะครับ damage จริงๆมันก็ค่อนข้างแรงนะครับถึงจะเป็น damage โดยรวมของผมก็ตามนะครับแต่ว่ามันก็โหดอยู่นะถ้าอัพดีๆก็น่าจะเอามาเล่นได้นะครับตัวหลังของมันนะครับก็โจมตีแบบสามตัวหน้านะครับแถวหน้าเรานี่ยืนยากมากนะครับแต่ก็มีมนุษย์โคลนขึ้นมาให้นะครับรอบที่แล้วนี่ตบถึงแถวหลังเลยนะครับแต่รอบนี้ก็น่าจะติดแถวหน้าเรานี่ก็คือความเทพของดรจีนัทนะครับเดี๋ยวจะรีไปตอนที่ตบตัวสุดท้ายเลยแล้วกันนะครับเพราะว่ามันยาวเกินไปเนาะตาหน้าผมจะเปลี่ยนคอเป็นของจักรพรรดิเด็กนะครับแล้วก็จะเปลี่ยนตัวของคลาส N ด้วยนะโดยผมจะเก็บตัวหมึกสีฟ้าไว้นะครับที่มันโจมตีแบบสามตัวหน้าที่มีโอกาส critical สูงครับแล้วผมก็เพิ่มตัวที่โจมตีแบบสามตัวหน้าเข้ามาอีกสองตัวนะครับเป็นตัวเผ่าน่านฟ้าว่องไวตัวสีเหลืองๆนะครับกับจิกโกกลุ่มพาราไดซ์เท่ากับตอนนี้ผมก็มีตัวที่โจมตีสามตัวหน้าสี่ตัวเลยนะครับรวมจักรพรรดิเด็กด้วยแล้วผมก็จะเอาตัวมนุษย์ท่ากับมนุษย์กบออกนะครับซึ่งก็จะทำให้ทีมขาดตัวอุปกรณ์นั่นเองผมก็เอาตัวอุปกรณ์อย่างเซียนแมนเข้ามาแทนนะครับที่การโจมตีธรรมดาปกติจะทำให้ติดสถานะบทขยี้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับตัวนี้ผมก็เน้นโจมตีธรรมดาแน่นอนนะครับใส่เป็นเซตมาเฟียได้เลยแล้วผมก็เอาผู้ลุกลานทะเลลึกเข้าทีมนะครับเพื่อเพิ่ม damage ให้กับตัวสีฟ้าตัวนี้ก็ใส่เป็นเซตนักรบนะครับเผื่อว่าแถวหน้าเราตายนะมันจะได้ใช้ ulti ได้แรงๆเผ่าน่านฟ้าผมก็จะใส่เป็นเซตนักดาบครับส่วนจิโกจะใส่เป็นเซตนักบวชแทนนะครับเพราะว่าอุปกรณ์ความไวนักดาบของผมหมดครับตอนนี้ผมก็เรียงความเร็วให้กับตัวละครเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็เน้นพวกที่โจมตีสามตัวหน้าได้ตีก่อนครับตานี้ผมก็เปิดด้วยจักรพรรดิเด็กนะครับผมเล่นไปสองรอบแล้วนะครับเพราะว่าจักรพรรดิเด็กมันตีไม่ติดคีนะแต่รอบนี้ก็ติดคีสองตัวเลยนะครับ damage แปดหมื่นห้าพัน นี่มันตัวแบกชัดๆตามด้วยปลาหมึกสีฟ้านะครับตีใส่สามตัวหน้าผมก็ลืมปรับนะครับถ้ามันเล็งใส่ตัวล่างตัวล่างจะติด ulti นะครับแต่อันนี้เล็งใส่ตัวกลางโกตบที สองหมื่นเจ็ดพัน เลยนะครับก็ถือว่าแรงอยู่นะแต่ดันไม่ติด ulti ครับก็เลยไม่ได้พลังงานตอนนี้แถวหน้ามันก็ตายไปสองแล้วนะครับเหลือตัวเดียวตอนนี้แถวหน้าก็หายแล้วนะครับส่วนแถวหลังก็ตีไม่ยากนะเพราะว่าเราเน้นสามตัวแนวนอนอยู่แล้วรอบนี้ก็ตีติดคีทุกตัวเลยนะครับแจ่มมากเลยตอนนี้ก็จะเน้นใช้ตัวหลังตีแทนนะครับตัวหนึ่งก็ตีธรรมดาติดบทขยี้อีกตัวหนึ่งก็ตีแรงนะครับตอนนี้รู้สึกมีความมั่นใจขึ้นเยอะเลยนะครับเดี๋ยวจะเอาทีมนี้ไปตบทีม SSR สี่ ตัวนะครับที่มีพลังใกล้ๆกันเลยโดยผมก็จะไม่ใช้เด็กตีนะครับเพราะว่ามันแรงเกินไปนะถ้าใช้เด็กตียังไงก็ชนะชัวร์ๆก็ให้ยืนตีธรรมดาพอนะครับเดี๋ยวเราก็มาดูกันนะว่าจะชนะไหมตอนนี้ก็โดน ulti เด็กซัดเข้ามานะครับ สองหมื่นแปดพัน นะครับก็แรงน้อยกว่าตัวหมึกฟ้าเราอีกนะหมึกฟ้าเรานี่ ulti ที สามหมื่น เลยนะแต่เดี๋ยวรอดู ulti ของทัตสึมากินะโอ้โหทำให้เกมพลิกเลยนะมันแรงเกินไปนะอุตส่าห์ออมให้นี่แบบจัดเต็มมาเลยหมึกฟ้าเราตบไป สองหมื่นหกพัน นะครับตามด้วยจิกโกเรานะครับ หมื่นแปดพัน แล้วก็หมึกเหลืองอีก หกพันห้าร้อย ครับแต่ทัตสึมากิครับ ulti ทีโอ้โห สี่หมื่นแปดพัน เลยนะครับ น่าจะแพ้แล้วนะครับ เจอแบบนี้ สองหมื่นเจ็ดพัน นะครับ ตามด้วย แปดพันสี่ร้อย โหนี่อีก หมื่นสี่พัน ผมก็ว่าผมจัดทีมมาค่อนข้างดีแล้วนะครับ แถมพลังลบฝั่งศัตรูก็กากกว่าเรา หนึ่งพัน ด้วยนะ สรุปคลิปนี้นะครับ คลาส N ก็ยังกากกว่าคลาส SSR อยู่นะครับ เพราะว่า skill ต่างๆนะ ถึงจะไม่ทำคลิปนี้ทุกคนก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วนะครับ แล้วผมจะทำคลิปนี้มาเพื่ออะไรเนี่ย ผมเองก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ก็เพื่อความบันเทิงก็แล้วกัน เผื่อใครที่คิดจะปั้นคลาส N มาไต่ rank Diamond อะไรอย่างนี้นะครับ ก็คงจะไม่มีใครทำหรอกนะครับ ยังไงถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ